ความกังวลและปัญหาใดๆที่เกาะกินจิตใจ ถ้าไม่เคลียร์มันออกไป มันก็จะส่งผลต่อความคิด รวมไปถึงทุกๆสิ่งในชีวิตของคุณ ถึงเวลารีเซ็ตใจให้ปลอดโปร่งกันแล้ว เมื่อกลับมาสู่จุดเริ่มต้นที่คุณรู้สึกสบายใจ ความคิดของคุณก็จะมีพลังที่น่าอัศจรรย์ และมันจะเปลี่ยนสิ่งที่คุณเคยได้แต่คิดฝันไว้ให้กลายเป็นจริงขึ้นมา มาร่วมค้นพบเทคนิคที่จะช่วยให้คุณมีชีวิตได้ดีขึ้นได้ เป็นศิลปะที่ชาวญี่ปุ่นนับแสนเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นได้มาแล้ว ซึ่งมันก็คือศิลปะแห่งการรีเซ็ตใจ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง กิ๊บเก๋เซย์ไฮ พร้อมมาทักทายใน topic ที่น่าสนใจ ฝากเป็นกำลังใจและกดติดตาม เพื่อให้ไม่พลาดกับทุกเรื่องราวที่จะมาเซย์ไฮกันนะคะ วันนี้มีข้อคิดดีๆ ที่ได้จากหนังสือที่น่าสนใจมานำเสนอค่ะ กับหนังสือที่มีชื่อว่า ศิลปะแห่งการรีเซ็ตใจ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Zero Reset Magic ที่เขียนโดยคุณเคนจิชาวญี่ปุ่น จากสำนักพิมพ์ วีเลิร์น เป็นหนังสือที่จะเปลี่ยนความกังวลใจให้เป็นความหวัง และเมื่อใดก็ตามที่จิตใจปลอดโปร่งเบาสบาย เมื่อนั้นเราจะเปลี่ยนความคิดให้มันเป็นความจริงขึ้นมาได้ เป็นหนังสือจิตวิทยาที่คนชาวญี่ปุ่นแนะนำและบอกต่อกันมากที่สุดเลยล่ะค่ะ เราจะมาดูกันว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่มีเรื่องราวที่จะทำให้เรามีความสุขและสนุกไปกับการใช้ชีวิตได้อย่างไร ในหนังสือเล่มนี้ก็ได้บ่งบอกถึงเรื่องราวว่าคนที่กำลังกลุ้มใจอยู่ว่าไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความจริงหรือไม่สามารถทำความฝันให้กลายเป็นจริงได้สักที เวลาที่เราอ่านหนังสือของคนที่ทำความฝันเป็นจริงได้สำเร็จ สิ่งที่จะได้อ่านก็คือเรื่องราวของความสำเร็จที่มันงดงาม และวิธีที่จะนำไปสู่ความสำเร็จนั้น และในบรรดาวิธีมากมายที่ถูกเขียนถึง หนึ่งในวิธีที่เป็นที่รู้จักมากที่สุด ก็จะหนีไม่พ้นกับการใช้ประโยชน์ของการใช้จิตใต้สำนึก ซึ่งเป็นวิธีที่เชื่อว่าเป็นความคิดที่ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา มันจะกลายเป็นจริงได้ในท้ายที่สุด หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราเชื่อว่าสิ่งที่คิดมันจะกลายเป็นจริง แต่สิ่งที่รู้สึกจากก้นบึ้งของความคิด มันจะกลายเป็นจริงอยู่ต่างหาก การใช้คำอย่างสิ่งที่จะคิดให้กลายเป็นจริงนั้น มันก็ยังจะทำให้สับสนได้ง่าย ถ้าเปลี่ยนมาพูดว่า ความรู้สึกจะสร้างความจริงขึ้นมาแทน มันก็น่าจะช่วยให้เราได้เห็นภาพได้ง่ายกว่านะคะ ในหนังสือเล่มนี้ก็ยังบอกด้วยว่า หากเราลงมือทำทั้งที่ยังไม่มีความเข้าใจในวิธีอย่างถ่องแท้ ไม่ว่าจะอย่างไร ความฝันมันก็จะไม่มีวันเป็นจริงขึ้นมาได้ หรือถ้าหันไปใช้วิธีอื่น มันก็จะไม่ได้ผล สิ่งที่ได้ก็จะมีแค่ความเหนื่อยแสนสาหัสเท่านั้น เราจะเริ่มตระหนักได้ตอนที่เราเลิกความฝัน สิ่งที่หนักอึ้งมันอยู่บนบ่าก็จะเบาลง พลังงานนั้นก็จะค่อยๆกลับคืนมา และทุกวันก็จะกลายเป็นวันที่สนุกสนาน เมื่อเป็นแบบนั้นทุกอย่างมันก็เริ่มจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ดังนั้นการถูกปลดปล่อยจากความสิ้นหวัง ทำให้รู้สึกกลับมากระปรี้กระเปร่าได้อีกครั้ง แต่ละวันก็จะกลายเป็นวันที่สุขสงบและมีอิสระ ประสบการณ์ที่เหมือนกับปาฏิหาริย์นี้ทำให้เรารู้สึกจริงๆว่า ไม่ว่าจะเป็นใคร ขอแค่รีเซ็ตใจกลับไปยังจุดที่เป็นศูนย์หรือ zero point จุดที่เป็นตัวของตัวเอง พลังที่มันจะทำให้ความฝันเป็นจริงนั้น มันก็อาจจะกลับคืนมาได้ เป็นอีกเรื่องที่สำคัญมากๆ ก็คือการใช้ชีวิตในแต่ละวัน โดยมุ่งใส่ใจกับความรู้สึกที่ดีกับตัวเอง เพราะเมื่อรู้สึกดี เราก็จะรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าอยู่เสมอ เมื่อรู้สึกดี ความจริงที่จะทำให้เรารู้สึกดี มันก็จะมาเยือนกับเราเอง มนุษย์เราต้องมีความมานะพยายาม สิ่งแรกที่จะต้องทำคือการทำให้พลังงานของเรานั้นกลับคืนมา จากนั้นเราก็จะใช้ชีวิตที่ทำให้เรานั้นรู้สึกดี ในหนังสือเล่มนี้ก็มีเคล็ดลับที่อยากจะแนะนำในอีกแบบก็คือ การยืนยันกับตัวเอง มันเป็นการสะกดตัวเองด้วยการบอกสิ่งที่ต้องการกับจิตใต้สำนึกของเรา เพื่อให้สิ่งสิ่งนั้นค่อยๆกลายเป็นจริง ซึ่งเป็นที่นิยมมากในวงการกีฬา การยืนยันกับตัวเองที่ใช้แล้วได้ผลดีที่สุด การใช้ประโยคที่ว่า กำลังจะ การพูดแบบฟันธงว่าเราจะมีความสุข มันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเรากำลังโกหกตัวเองอยู่ก็ได้ แต่รูปประโยคที่ว่า ฉันกำลังจะมีความสุข หรือว่าฉันกำลังจะรวย มันก็ไม่ขัดแย้งกับความเป็นจริง จึงไม่รู้สึกว่าเรากำลังโกหกตัวเอง จะว่านี่เป็นการสร้างสะพานเชื่อมโยงความจริงกับอุดมคติเข้าด้วยกันมันก็เป็นได้ การเลือกสิ่งต่างๆในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า อาหาร หนังสือ หรือภาพยนตร์ที่เราชื่นชอบ มันก็มาจากความชอบของเราทั้งนั้น มันคือพื้นฐานของการมีทุกๆวันที่เรารู้สึกดี ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาจนกระทั่งเข้านอน เวลาที่เราต้องเลือกอะไรก็ตาม ควรเลือกโดยใช้ความชอบหรือความรู้สึกดีเป็นเกณฑ์ ควรค้นหาสิ่งที่ชอบให้เจอ โดยไม่ต้องใส่ใจกับความคิดเห็นของคนอื่น เพราะการเลือกสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดี จนเรารู้สึกดีอยู่เสมอนั้น มันก็คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้เราเปลี่ยนแปลงความจริงให้เป็นในทิศทางที่ดีขึ้นได้ ที่สำคัญก็คือ การรู้ว่าสิ่งที่ชอบหรือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดีนั้นคืออะไร ยังจะเป็นการรู้จักตัวเราเองด้วย วิธีการเปลี่ยนแปลงความจริงที่ดีที่สุดนั้นก็แสนจะเรียบง่ายค่ะ แค่เรารู้สึกดีและซื่อสัตย์กับตัวเองก็พอ วิธีเปลี่ยนแปลงความจริงมันก็จะทำให้ดีขึ้นได้แบบก้าวกระโดด ซึ่งการคิดแบบก้าวกระโดดนั้นก็เรียบง่ายมาก ก่อนอื่นเราต้องรู้ตัวเองว่าเราพยายามมากเกินไปหรือเปล่า เพราะเรามัวแต่ยึดว่าตัวเองจะต้องเปลี่ยนแปลง ซึ่งความจริงนั้นมันก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่เราไม่จำเป็นจะต้องพยายามมากจนเกินไป จากนั้นก็หันมาใส่ใจกับสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดี แล้วใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างสบายใจเท่านั้นก็เพียงพอ วิธีเดียวที่จะช่วยรับมือกับจิตใต้สำนึกที่ดีได้ก็คือ การซื่อสัตย์กับตัวเอง จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตอนที่เราเริ่มหันมาใช้ชีวิตในแต่ละวันให้สนุก พอทำแบบนั้นจากที่เราเคยรู้สึกเบื่อหน่าย มันก็กลายเป็นเรื่องสนุกสนาน แถมยังมีเรื่องที่อยากทำมากมายเต็มไปหมด หลังจากนั้นก็ลงมือทำในสิ่งที่อยากทำนั้นไปเรื่อยๆ และเมื่อพลังงานกลับสู่จุดที่เป็นศูนย์ ความคิดทำนองที่ว่าเราจะทำยังไงดี ควรจะทำยังไงกันแน่ มันก็จะไม่ค่อยโผล่มา คนที่คิดว่าจะต้องทำยังไงถึงจะเปลี่ยนแปลงความจริงไปได้มีอยู่เยอะมากกว่าคนที่ไม่คิดมาก ถ้าคิดจนหัวตื้อไปหมด ก็ลองหยุดพักดู ลองหยุดคิดดูก่อน หากไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำ หากอยากจะนอนก็ต้องนอน ลองซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง จากนั้นก็จัดระเบียบอารมณ์ของความรู้สึกดู อย่าลืมว่าการเปลี่ยนแปลงหรือความสำเร็จครั้งใหญ่นั้น มันจะต้องอาศัยความรู้สึกดีอยู่เสมอ หากสามารถรีเซ็ตใจกลับไปเป็นศูนย์ได้ จะหันมามองเรื่องที่กำลังเครียดอยู่ในตอนนี้ แล้วเราก็คิดว่า ทำไมนะ เราจะต้องเครียดขนาดนั้น ทำไมตอนนั้นเราถึงไม่รู้ตัวเลย ราวกับว่าตัวเองในอดีตนั้นเป็นคนอื่นไปเลยทีเดียว ลองปล่อยวางภาระอันหนักอึ้งที่เชื่อว่าต้องทำ หากตอนนี้อยู่ในสภาพที่ขยับตัวไม่ไหว ก้าวไปข้างหน้าก็ไม่ได้ สิ่งที่ควรทำแบบแรกก็คือ เอาความสดชื่น เอาความแข็งแรงกลับคืนมาให้กับตัวเราเองก่อน ไม่จำเป็นต้องมองไปที่อนาคต หากตอนนี้เราไม่ไหว แค่รู้สึกดีกับจุดที่อยู่ตอนนี้ก็พอ พลังที่จะสร้างความเป็นจริงไม่ได้อยู่กับคนอื่น แต่มันอยู่ที่ตัวเราเอง มนุษย์แต่ละคนมีจังหวะเวลาของตัวเอง บางคนเปลี่ยนแปลงเร็ว บางคนเปลี่ยนแปลงช้า อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น แต่จงตั้งเป้าว่าจะกลับไปอยู่จุดที่เป็นศูนย์ หากกลับไปจุดนั้นได้ พลังใจและไอเดียมันก็จะผุดขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติ และจะใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างรู้สึกดีได้อย่างง่ายดาย ซึ่งการรีเซ็ตใจสู่จุดที่เป็นศูนย์ คือการค่อยๆกำจัดภาระ ความคิด และความเชื่อที่ฝังว่าจำเป็นต้องทำ ออกไปทีละอย่างทีละอย่าง ระหว่างนั้นอาจจะมีบางครั้งที่เรารู้สึกว่าแค่ปรับอารมณ์ความรู้สึก มันก็จะเปลี่ยนแปลงความจริงได้ นั่นมันก็เป็นเพียงการหนีความจริงหรือเปล่า ในเวลาแบบนั้นให้ระลึกไว้เสมอว่า สิ่งที่เรารู้สึกตอนนี้จะกลายเป็นจริงทันทีที่เราตัดสินใจว่าเราจะมุ่งความสนใจไปภายในมากกว่าภายนอก ชีวิตก็จะถึงจุดที่พลิกผันครั้งใหญ่ ความจริงจะเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างแน่นอน และนี่ก็เป็นเรื่องราวจากความคิดของกิ๊บเก๋ที่อยู่ในหนังสือ ศิลปะแห่งการรีเซ็ตใจ Zero Reset Magic นะคะ ซึ่งหากคุณผู้ฟังสนใจก็สามารถเข้าไปดูในลิงก์ได้นะคะ และกิ๊บเก๋ก็มีข้อคิดดีๆ สิบแปด ข้อคิดที่ได้จากหนังสือเล่มนี้ด้วยค่ะ ข้อคิดที่หนึ่ง เวลาที่เราอยากได้สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับตัวเรา แค่เราคิดว่าสิ่งนั้นจะเป็นจริงได้นั้นมันก็ยังไม่พอ เราจะต้องเชื่อว่าสิ่งนั้นเป็นจริงได้แน่ๆ จึงจะทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นมาได้จริงๆ ข้อคิดข้อที่สอง จิตใต้สำนึกมีพลังเป็นอย่างมาก สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตเรามาจากจิตใต้สำนึกของเรา ดังนั้นเราควรป้อนแต่สิ่งดีๆเข้าสู่จิตใต้สำนึกของเราเท่านั้นนะคะ ต่อมาข้อคิดข้อที่สาม ถึงเราจะมีความคิดที่เป็นบวก แต่ถ้าเรายังมีความรู้สึกที่เป็นลบ สิ่งดีๆมันก็จะไม่เกิดขึ้น เราจะต้องมีความรู้สึกที่เป็นบวกเข้าไปด้วย พยายามใช้คำพูดเชิงบวกให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ต่อมาข้อคิดข้อที่สี่ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกร้อนรน ให้เราหยุดที่จะพยายามทำอะไรไปก่อน ลองหยุดสักพัก ปล่อยให้ใจกลับไปสู่จุดที่เป็นศูนย์ก่อน แล้วเราอาจจะเย็นลง และอาจจะมีไอเดียหรือความคิดดีๆขึ้นมาใหม่ก็ได้ ต่อมาข้อคิดข้อที่ห้า ถ้าเรารู้สึกสับสน ให้เราเลือกหนทางที่จะทำให้เรารู้สึกดี สิ่งที่แน่นอนก็คือ เราจะต้องรู้แน่นอนว่าเราต้องการอะไร ดังนั้นให้เลือกสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตด้วยความชอบและความต้องการของเราที่จะทำให้เรารู้สึกดี ต่อมาข้อคิดข้อที่หก ถ้าเราเริ่มรู้สึกแย่ๆกับสิ่งที่เกิดขึ้น ให้เราบอกกับตัวเองว่าเรื่องนั้นมันแล้วไปแล้ว สาเหตุที่ทำให้เราไม่สมหวัง เพราะเรามัวแต่หมกมุ่นในการคิดว่าเราทำไมถึงไม่สมหวังสักที ดังนั้นเรื่องที่มันเกิดขึ้นก็ให้มันแล้วไปแล้ว ต่อมาข้อคิดข้อที่เจ็ด เวลาที่เรากลุ้มใจ ร่างกายของเรามันมักจะขาดออกซิเจน ให้เราพยายามสูดหายใจเข้าออกช้าๆ จะช่วยให้เราผ่อนคลายได้ ต่อมาข้อคิดข้อที่แปด พยายามสร้างพื้นที่ที่เรารู้สึกดีอยู่ในบ้านของเรา โดยจัดพื้นที่นั้นให้เรียบร้อย สะอาด เพื่อทำให้เรารู้สึกดีและสบายใจขึ้น ข้อคิดข้อที่เก้า ถ้าเรายังไม่สบายใจ เราไม่ควรจะต้องลงมือทำอะไร ถ้าเราอยู่ในช่วงที่แย่ สิ่งแรกที่จะต้องทำก็คือ รีเซ็ตจิตใจให้มาอยู่เป็นศูนย์ก่อน ให้มองไปที่ปัจจุบันและอนาคตจะดีกว่า พยายามหลีกเลี่ยงคำพูดในเชิงลบ เพราะมันจะทำให้เรารู้สึกแย่ไปกว่าเดิม ถ้าคนอื่นชอบพูดเรื่องแย่ๆใส่เรา แล้วถ้าเราไม่สามารถหลบหนีไปได้ ให้คิดในใจแค่ว่า ส่วนตัวนั้นเราไม่ได้คิดแบบนั้น ต่อมาข้อคิดข้อที่สิบ พยายามใส่สิ่งดีๆให้กับจิตใต้สำนึกของเรา ให้บอกกับตัวเองว่าเรานั้นสุดยอดแล้ว ถ้าตัวเรารู้สึกแย่ๆ ให้บอกกับตัวเองว่าไม่เป็นไรนะ ต่อมาข้อคิดที่สิบเอ็ด เลิกรู้สึกอิจฉาคนอื่นได้แล้ว ให้รู้สึกยินดีกับตัวเองให้มากๆก็พอ แล้วเราก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเราเอง ต่อมาข้อคิดข้อที่สิบสอง เวลาที่เราคิดฝันไว้ แต่เรารู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ ซึ่งมันอาจจะกลายเป็นสิ่งที่ขัดขวางความเชื่อของเราก็ได้ ให้เราใช้คำว่า ก็ไม่รู้หรอกนะว่าทำไม อย่างเช่น ก็ไม่รู้หรอกนะว่าทำไม ปีหน้าเราถึงได้มีรายได้เข้ามามากๆ ก็ไม่รู้หรอกนะว่าทำไม ปีหน้าเราอาจจะได้รถคันใหม่ก็ได้ แล้วสิ่งนั้นมันก็อาจจะเป็นพลังที่ทำให้เราสามารถลงมือทำเพื่อไปให้ถึงฝันนั้นได้ ต่อมาข้อคิดที่สิบสาม หาเพลงประจำตัวในการทำความฝันให้เป็นจริง ซึ่งมันก็จะช่วยให้จิตใจของเรามีพลัง และสิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นจริงได้เร็วขึ้น ต่อมาข้อคิดที่สิบสี่ การเลียนแบบคนอื่นจากภายนอกไม่ได้ช่วยให้เราประสบความสำเร็จ ความสำเร็จนั้นมันเกิดขึ้นจากภายในจิตใจของเราเอง ถ้าเราทำอะไรไปแล้วแต่ยังไม่สำเร็จตามที่ฝันไว้ แสดงว่าวิธีการนั้นผิด ให้หยุดพักก่อน แล้วลองเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ให้ลองคิดดูว่าตัวเราทำอะไรสำเร็จไปแล้วบ้าง จะทำให้เรามีความเชื่อมั่นในตัวเองเพิ่มมากขึ้น ให้ลองจินตนาการตอนที่เราทำอะไรสำเร็จตามความฝันของเรา มันจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้น และก็จะช่วยทำให้เราขยับเข้าใกล้ความฝันของเราเพิ่มมากขึ้น ต่อมาข้อคิดที่สิบห้า เลิกทำสิ่งที่ต้องฝืนหรือไม่สบายใจสักที เรามีที่ว่างสำหรับสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ยึดหลักการใช้ชีวิตแบบสบายๆจะดีกว่า มันจะดีกว่าการที่เราจะต้องพยายามอยู่ตลอดเวลา อย่าเสียเวลาคิดกับสิ่งที่ไม่ต้องการ ให้เรามาโฟกัสกับสิ่งที่เราต้องการจะดีกว่า ต่อมาข้อคิดที่สิบหก เลือกสถานการณ์ที่ชอบ แล้วลองทำตัวในแบบที่ตัวเองอยากเป็น จะทำให้จิตใต้สำนึกของเรารับรู้เรื่องนี้ แล้วสุดท้ายสิ่งนั้นก็จะกลายเป็นจริงเอง ต่อมาข้อคิดที่ สิบเจ็ด สิบสอง สัญญาณที่แสดงว่าความฝันของเรานั้นเริ่มจะเป็นจริงขึ้นมาแล้ว สัญญาณแรกก็คือเราเริ่มมีงานอดิเรกใหม่ๆ สัญญาณที่สอง เราเลิกใส่ใจกับความเบื่อหน่ายในชีวิตประจำวัน สัญญาณที่สาม เราเริ่มเป็นที่ชื่นชอบของคนอื่น สัญญาณที่สี่ มีความเปลี่ยนแปลงเรื่องความสัมพันธ์ สัญญาณที่ห้า เราเห็นเลขซ้ำๆบ่อยๆ เช่น สองสองสอง ห้าห้าห้า เก้าเก้าเก้า สัญญาณที่หก อารมณ์ที่เริ่มขึ้นขึ้นลงลง ซึ่งแสดงว่าเริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้ว สัญญาณที่เจ็ด เจอประสบการณ์ที่เหมือนกับว่าเราเคยเจอมาก่อน หรือเรียกว่าเดจาวู สัญญาณที่แปด มีข้อมูลหรือมีรายได้พิเศษเข้ามา สัญญาณที่เก้า เราเปลี่ยนความคิดเชิงลบให้เป็นความคิดเชิงบวกได้ สัญญาณที่สิบ เรารู้สึกว่าสิ่งนั้นมันสนุกดี อยากลองทำดู สัญญาณที่สิบเอ็ด เรารู้สึกว่าถึงเวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนสถานที่แล้ว และสัญญาณที่สิบสอง เรารู้สึกมั่นใจ และเรารู้สึกดีในทุกๆวัน ดังนั้น สิบสอง สัญญาณนี้มันจะบ่งบอกว่าความฝันของเราใกล้จะเป็นจริง และให้เรามีความสุขและสนุกไปกับช่วงเวลานั้นๆด้วย และข้อคิดข้อที่ สิบแปด ให้ลองถามตัวเองดูว่า ถ้าชีวิตของเรามีเวลาเหลืออยู่เพียง เก้าสิบ วัน เราจะทำอะไร ในข้อคิดข้อนี้ มันก็จะบ่งบอกว่าให้เราจงทำทุกวันให้มีความสุข และสนุกไปกับทุกวันที่เรายังหายใจกันอยู่ และนี่ก็เป็น สิบแปด ข้อคิดที่ได้จากหนังสือเล่มนี้นะคะ คุณผู้ฟังคะ การอยู่ในสังคมของปัจจุบันนี้ สิ่งที่จะทำให้เราสามารถอยู่ได้อย่างมีความสุข เราจะต้องจัดการกับตัวเราเองก่อน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าอะไรจะมากระทบจิตใจ ไม่ว่าอะไรจะมากระทบกับตัวเรา ขอให้เรามีความคิดและมีพลังให้กับตัวเอง ลองหาสิ่งดีๆ สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดี ให้มันมาอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา ใช้ชีวิตให้มีความสุข และสนุกกับช่วงเวลาทุกช่วงเวลาของชีวิตของเรา เพราะเวลาของเรามันแสนสั้นมากเลยค่ะคุณผู้ฟัง เปลี่ยนความกังวลใจให้กลายเป็นความหวัง และเมื่อใดที่จิตใจปลอดโปร่งโล่งสบาย เราก็จะเปลี่ยนความคิดของเรา หากเรามีความฝัน เมื่อเราเปลี่ยนความคิด จิตใต้สำนึกนั้นก็จะทำให้เราพาไปสู่ความฝันที่มันจะกลายเป็นจริงได้ค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้กิ๊บเก๋ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นำเนื้อหาที่เป็นประโยชน์มาทักทายกัน ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังที่เข้ามารับฟังนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอให้คุณผู้ฟังมีความสุขในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ